สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้อง นี่ครับผม วันนี้เฮามีเกี๊ยวห่อหมูเนี่ยพี่น้องห่อหมูเด้งนะพี่น้องเกี๊ยวห่อหมูเด้ง อันนี้กับน้ำจิ้มลูกชิ้นเฮ็ดเฮ็ดเองเนี่ยพี่น้อง อันนี้เฮ็ดรอบที่สองแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้เฮ็ดเองนี่ น้ำจิ้มข้นๆเลยพี่น้อง รอบวังหนึ่งหัวว่าว่าลืมหยัง ลืมใส่บักขามเปียกพี่น้อง <laughs> ลืมใส่บักขามเปียกใส่ลูกอันใส่น้ำจิ้มลูกชิ้น มามาพี่น้องจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee น้ำเนาะพี่น้อง มามาครับผม ใส่กันเลยคำแรกแหกมันนี่พี่น้อง น้ำจิ้มข้นๆยืดๆเลยเนี่ย อือหือนี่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  เป็นไงพี่น้อง อือหือน้ำจิ้มเผ็ดๆเลยพี่น้อง ใส่เลยพี่น้อง อืม อืม น่ะพี่น้อง อือหือ ใส่เลยครับผม อือหือ อืม ไปตัดแว่นมาพี่น้อง <laughs> ไปตัดแว่นพี่น้องไปตัดแว่น ต่อเลยครับผม อืม ใส่บักเขือเคี่ยพร้อมพี่น้อง มันจังสิแซ่บ อืมใส่เลย อืม ใส่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเสียให้เบิ่ง นี่หมูเด้ง หมูเด้งเส้นแน่นๆเลยเด้อพี่น้อง อืม ใส่แบบบ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเบิ่ง อื้อหือ จิ้มน้ำจิ้มนัว อืม อืมแซ่บ ดูดนิ้วจับๆ อืม น้ำจิ้มแซ่บๆเลย อืมใส่แล้วครับผม อืม อือหือ โอ้แซ่บน้ำดูดนิ้วนี่วะ ธรรมชาติแห้งพี่น้องเสียงนกเสียงลม อื้อหือ ห่อบ่คือกัน <laughs> ห่อบ่คือกัน ขี้คร้านพับก็เลยม้วนๆเอาเลยพี่น้อง <laughs> พับอยู่ พับได้สิบก้อน นอกนั้น เกี่ยวๆโลด <laughs> อืม โอ้แซ่บอีหลีพี่น้อง น้ำจิ้มลูกชิ้นเฮ็ดเองนี่พี่น้อง กับเกี๊ยวห่อหมู หมูเด้งนะพี่น้อง โอ้ อิ่มแล้วบัดนี้พี่พี่น้องจังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำเด้อพี่น้องจังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ